พนี้อนี่เป็นสินค้าจากเกาหลีโอ้หันี่ถือนี่นี่่ยหมอน้ำขอปุ้นอ่าน้อยก่อนดีผู้ดีคนล้สองคนละเมนหมอนหยุดเ้าจาขายทั้งนอก อันนี้เนะี่ยอันนี้เป็นหม้อห้อนเนี่ยนี่เซยเฟอร์ซีเร <yeah. S 1> บอจ oh, ับยังห้อนตาแดอ,นน <c oughs> อเย,อยังห่อนเลยอนี่เครื่องเไตาปีอ้ยมันเตา่นเตานี่ค่ะเลยเขาเห็ดอ, <Yeah. S 1> อันฮอทอดโมเป็น,นหมฟฟ้านีมีมีดาดพรม มันเซลเด้นเนี่ยขายเซลจากนอกนี่สเปซโซเมนเนจ์เสเปซโซ่าแม่งเสิเอาจักหน่วยเว้ยมนได้เทาไรนี่เขายกไดานี่เขากระดาษเอายอนี่มันมาเปสุดอันนี้เตาอพี่เตาอพี่เกาหลีโอ้มองกระไ หัอเซ่บซ์สายวเซลลน่วยละสามสิบดอลโอ้มีเล้วกร่อกชื่อขาเขาหันี่แหละโอเคลืมไปโอ้โหมดชิ้นไน้ไม่ได้เคอใช้แบบนี yeah. okay, ้เยโอเคบ้ะตางแดดได้เก okay, มาจิบมาจอก นี่ไซทานนี่นี่คักเลยตังเนาะเท่าไรตังเท่าไรซีเตดอนย้ำไฟบูมาไงย้ำหนาวบอกเปั่งกันสินดาดมีหลังบ้านค่ะค่ะการชตางจดาต่ ตลาดจะมาเจอห้างเบเกอรี่อยู่บนทรายอยู่นี่สมาลีฟ้านี่ก็จะมีความซีมด้วยซีมตอนไดกจะไปกินอาหารก็แบบ ชเนวนชาสก็กวาขอบคุออ่บะุณอ่ะขอน่ะขอบคุณอบคุณคนะ่ะขอบกอบค่ขอบคุณขอบคุณค่บคุณขอบคุณคะะขอบคุณขอบคุณคบุณคอบคุณะอคุณบอบออ <laughs> <laughs> this is rice cake. This one, this is brand new. And then, and then they, uh, this one comes with it. Big pork. This one comes with the uh, rice cake. And then yeah, we have this one is more spicy. No, the, this bit. one less. you Yes. Do you like the spicy ones? No. Ah, one. Try this one. Also, inside they have a mozzarella, corn and cheese. Ah. Two different, yeah. You wanna try mozzarella? Along, really good, really good. <laughs> also, price is really good because this is a new item, have a big promotion. This uh -huh. That's why 3.99 only. Oh, only. Okay. You on. can use microwave only. Oh, yeah. set the set the set the microwave Mm -hmm. You wanna try? Yes. Yeah. Okay, thank you. Mm -hmm. Ah, I see you for the first time. We need cheese. Oh, you put the American cheese. No. No. Hit uh you, huh? Good morning. The price is really good. Only yeah. this week. Today yeah. is the last day. Oh, oh today is the last day. Yes. When it was the Thai, wasn't it? Would yeah. you more, more. like some? No, thank you. นู่เนาะมันสุตอนรสชาติครับโอ้โหช้า่เรื่องีอย้งปั้นโอ้โหดโโอโอทเคอ๋อด้วย้อหมีบอ๊ะเย้ปูเทต h คโคจิอาออเคยเย้ a วยออเ้้ Nó này Khai mặn bิ้ง nữa khai bิ้ง nữa Khai là để đi bạc tua thank you okay thank you no, thank you thank you phải xin xin là không có phải đi là xin đã This is a member This one oh we'll try, try. What about this one? And then this is seaweed uh, pizza. Oh, pizza. Spice. Oh, okay. I see, I see, I see. What do you say, a a สองพูซีน่กุ mm mm. ้งกุ้งสองรูปสองพารอปองพารูสองพารูปสองพารูปสองุารูปสองพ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 ารูปสอมพาองพรูปสอารูปสอรูปสอององพารูองพามูปอรูปสองพารูปสอององพารอารองพารูปอารูปสอารององพารูองพารองพองพรอารองพององพารูองพาองพารูปองพ Okay. Can you put in the air fryer yeah. Yeah. Mm. yeah. Okay, thank you. We'll come back later. Yeah. We'll... Is it two or one? It's one. Okay. One. $6. Dollars? Yeah. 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 Inside, nine pieces. Nine pieces. Is it microwave? Uh, uh, microwave or air fryer Air-fryer. Mm. Okay, bye. Thank you. โอ้พี่น้องมาล่อกิ่นจะได้จะได้อิ่มกันได้นี่กรเบื้งไม้กรเบื้องบังไม้โอ้บังไม้สดดีเลยด้วยนั่นจะเป็นผักสดผักสดตอนนี้อ่ะกรเบิ้งโอ้ผักสดเบิ้งผักสด ็นผักสดอาหารในกาบังหมักจองหมักจองวันนี้เอเชียนเพียรเอเชียนเพียรอนแปดดอนจะ้ำด้วยแปดดอนอหม่ครับเนี่ตลาดกจะจัดดีวยจัดเป็นที่จัดเป็นที่เป็นทางรสดในกระเ็ดอันนี้สองดอนสา เโซนเ็ดต uh ัว huh. น <c ười> uh ี huh. <c ười> uh ้มาเฮดอันนี้เ็ดโซนเ็ดอ่าผักสดเยอะอยู่นี่ สมือหนังเขาได้มาพี่ได้มไ้มเนี่ยแม่เลยมันข้าวดอนดอนแปดสิบคือชิ้นตลาดบ้านเขาสามดอนโอ้ยูนี้ชิ้นด้วยนะกินข้าวแล้วมาเอากินข้าวแล้วก็มาเอาโอเคอุ้ยมัดซีดาน้อยนี่ซีดาน้อยนี่ซีดาน้อยกักม่วงม่วงได้สองดอนสองดอนนะครับ

ต้องส่ซีนว่ะกูได้มันทีนได้ฮัลโหพคะเนนคะเนกันนะตัดซีนลยด,ด,ดี้วเดี๋ยวคะนนตัดซีนเฮลโลโอใจดีไปเป็นเก้นจะได้ซีมแล้วสีนะ Ha, la bola silo silo la. Oh, kena bagi bola dia mesin dia ni. Sin sin kali dia pinang dia. Siap-siap. Very good. In there? Yeah, put it here. You can get some? Not yet. Yes. Not yet? Not, yet? Not, yet? Not, yet? Not yet. Oh, the chili คือไบร์ทเลยบร์นี่ที่น้องคูไดมาก,กินนานาซี่แดดหมูกระทะนอกก้องเขาเอือกในเรียบร้อยไฮ่เออเขาเอือใน้องเรียบร้อยมีซื่อไปด่านเนีโอเคแฮปปี้เนี่ okay, <help> นล้วจ้ที่ขาเราได้เลยโอ้โมีแซ่

หอยหวานนู้นี่หอมอยโอมอะอู้ฝายแห่งคือเป็นหน้ามันคือเป็นแนวนี้วะใ่นี่น่องฝายเหีงหน้าตาปเป๊ก,ปกปนนสน ตัวใหญ่เลยนยแซ่บเลยปาปงมมืดมไส้ปิ้งครับนี่ปลา้านี่ปลากุ้งอ้บุ้งกุ้ง้าแแปดตหารายราคารายเลซยี่ห้อเลซแล้วแต่ชนิดกุ้ง นีหอยหอยวังวัมึกวังเปิปลาก็จะเมปลาแล้วจะขนะสดนีเนาะตอนนั้นข่อมาบูมีอันนี้ยังโบหลายเลยมีหลายกันนะเ่มอาละดาละแบดนี่จะปลาสรเปอร์แบปลาทูสแตรเปอร์แบดละเจ็ดตอนเลย ปลาดอนพาวหนึ่งปลาปลาเฮงปลาซิวปลาแก้วปลาแก้วเหรอโอยปลาอีกหงวปลาฟอยฝอยตัวนี้น้อยนึงไป้หดเดียวไป Okay. อันนี้อาหารสำเร็จนอาหารสำเร็จเจ็ดตอนแพ็คหนึ่งเจ็ดตอนโอ้ตัวนี้สิบสอ,องตอนตัวเบงโคลขาหมูอะไร้ยสิบสองตอนสามสิบแปดเฟสมักเซาลีซาลอยเ,เข้ามาก่อน เ e สอันน yes, um, well, like, ี้ก็ว่า้ว่บ่อยากใหนซื่อลสําเร็จลูกเลยดีๆต้องมีเรื่อนี้เลยบยสเมนูโอ้